ตาครับนี่คนถามเข้ามาเรื่อง
เรื่องไง
คิดเห็นยังไงกับใส่ความรุนแรงกับพระ หลวงตาได้ตามข่าวอยู่เนาะครับ
ตามอยู่
ถามเขาว่าสองสามคนนะครับ
อ่ะ เชิญ โลโล โล 1 2 3 4 5 6 7ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเนาะ วันนี้วันที่1พฤศจิกายน 2567 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ก็ผ่านไปเนาะ เดือนตุลาเนาะ วันที่31ตุลานี้มีหลายอย่างเกิดขึ้นที่เมืองไทยเรา เนาะ <coughs> ก็มีเหตุการณ์เนาะ นะ ก็มีคนถามเข้ามาเรื่อง ถามเนาะคำถามตั้งคำถามว่า ทำยังไง ที่ใช้ความรุนแรงกับพระ ว่างั้น คือเขาตีปากพระนะเนาะ ใช่ไหม ได้ยินว่ามีข่าวอยู่ว่า เขาต่อยปากพระว่างั้น มันก็มีเหตุมีปัจจัยทุกอย่างมันเกิดจากเหตุจากปัจจัยเนาะ เนาะ บางทีก็เอาปากไปรับหมัดเขาก็มีจริงไหมล่ะ ไม่รู้จักหลบเนาะ ที่จริงพระ หรือเรียกว่าสมมุติสงฆ์ก็เอาคนทำ ต่างคนก็ต่าง รักษาศาสนา แต่ในเมื่อ การกระทำหรือพิธี รักษา มันแตกต่างกันไม่เห็นด้วยมันตรงกันข้ามเนาะ มันก็ต้องมีการถกเถียงมีการปะทะ คารมกันอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ส่วนถ้าจะมาถามความเห็นของหลวงตาก็คือ ทุกอย่างเกิดจากเหตุจากปัจจัยมันเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ บางทีก็ ทุกคนเราเนี่ยก็ใช้คำว่าเป็นผู้รักศาสนา เป็นผู้รักษาศาสนา แต่ วิธีรักษามันต่างกัน เนาะ การกระทำนี่ต่างกันการปฏิบัติต่างกัน เนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อ้างว่าเป็นคนรักศาสนา แต่ไม่ศึกษา รักษาแบบนี้มันผิดวิธีวิธีมันผิดก็มีเนาะ หลวงตาว่าถ้าจะรักษาจริงๆในการปฏิบัติจริงๆต้องรักษาน้ำจิตน้ำใจกันนะเนาะ บางทีถูกใจก็ไม่ถูกต้องเนาะ นะ เราก็ต้องย้อนไปที่สมัยพุทธกาล <coughs> พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์ก็ยิ่งไม่กี่คนนะ คิดดู ที่จะประกาศศาสนา พระองค์ก็อยู่กับลัทธิอื่นศาสนาอื่นมากมายก่ายกองพระองค์ก็ไม่เคยไปด่าไปตำหนิเนาะ ก็สังเกตง่ายๆพระองค์ใช้ความรู้นะ ใช้เหตุใช้ผล นะ ใช้ปัญญาเนาะใช้สติใช้ปัญญาเนาะ ไม่ใช่ว่าไปตำหนิไปด่าคนอื่นเขา ว่าสิ่งนั้นผิดสิ่งนี้ถูกนะ นะ พระองค์ใช้ ปัญญาอันเลิศนะ ให้เขาเห็นโทษเห็นภัย ของ มิจฉาทิฏฐินี่เห็นไหม ให้เห็นโทษเห็นภัยของ การเดินทางผิด ชี้ให้เห็นโทษเนาะ นะ ไม่ใช่ไปด่ากันเนาะ ทุกวันนี้ทุกคนก็ เป็นคนที่ว่าเป็นผู้รักษาศาสนาเป็นคนรักษาศาสนาเนาะ ก็จะบอกว่าพวกหนึ่งทำลายอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่แหละคือวิธีมันผิดวิธีทำเนาะ โดยไม่ทำความเข้าใจเลยใช้อารมณ์ นี่เขาเรียกว่าใช้อารมณ์ไม่ใช้สติปัญญาเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดามากนะ นะ บางทีก็โดนกำปั้นก็ไม่เข็ดไม่หลาบ นะ เนาะ นะ ที่จริงพระเราไม่ควรเอาปากไปรับกำปั้นเขาหรอกเนาะ เนาะ แต่แก ไปใช้ผิดวิธีเนาะ หลวงตาก็ เคยเตือนหลายครั้งแล้วนะ เคยเตือนหลายครั้งแล้ว ว่า ท่านก็คิดดีแต่วิธีการของท่านผิด มันไม่ถูกต้อง นะ วิธีการถ้าเรารักษาศาสนาเนี่ย เราก็ต้องประพฤติสิปฏิบัติบูชา ประพฤติปฏิบัตินะ เมื่อลงใจพร้อมใจแล้วใจตัวเองฝึกตนดีแล้ว เราก็นำธรรมะตัวนั้น นะแล้วก็เอาผลที่เราปฏิบัตินั้นมา บอกกล่าว บอกเล่าธรรมะอันเลิศอันประเสริฐนี้ นะ ส่วนคนจะไปเห็นต่างกับตัวเองนะมันเป็นเรื่องธรรมดา นะ สองคนสองความคิดร้อยคนร้อยธรรมนะใจเขาไม่เห็นด้วยกับเราทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ impossible นะนี่พูดภาษาฝรั่งด้วยเนาะ เพราะฉะนั้น แม้แต่ความคิดเราก็ยังขัดแย้งกันเลยนะ จะทำให้คนอื่นมาถูกอกถูกใจเราไปทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้น หลวงตาพูดทุกวันเลยนะเรื่องว่าเหตุปัจจโย อุปนิสยปัจจโยพระพุทธเจ้าพูดนิสัยต่างจิตต่างใจต่างนิสัยต่างกรรมนะ ใส่เสื้อยังคนละสีเลยไม่เหมือนกันเลย ทรงผมก็ไม่เหมือนกัน เพราะอะไรล่ะ เพราะอุปนิสัยไม่เหมือนกัน นะ จะให้คนอื่นมาเหมือนเรามันเป็นไปไม่ได้นะ เหมือนหลวงตาจะไปเป็นเหมือนคนอื่นก็ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้น นะ เราอยู่ด้วยกันได้ด้วยคุณธรรมน้ำใจเป็นกัลยาณมิตรเกื้อหนุนนะ นี่ เห็นไหม รักษาแบบพระสิ้นคิดเนี่ยมารักษาแบบศาสนาเนี่ยรักษาจิตรักษาใจรักษาศีลรักษาธรรม นี่คือรักษาศาสนา นะ พาเข้าไปสู่การปฏิบัติพาเข้าไปสู่ศีลสู่ธรรมสู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ เห็นไหม เมื่อมีกุลบุตรกุลธิดานะมาบวชมาศึกษามาปฏิบัติเห็นไหมนี่คือความเจริญงอกงามของศาสนา เห็นไหมสร้างศรัทธาสร้างกำลังใจ นะ ให้พอกพูนเจริญงอกงามขึ้นนะ นี่ นะเนี่ยนะจะแนะนำทำแบบวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ เนี่ย นะ เนี่ยเมื่อก่อนหลวงตาก็อยู่คนเดียวเห็นไหม ตอนนี้ก็มีเห็นไหม มีคน มาปฏิบัตินำเอาธรรมะนำเอาศีลเอาธรรม เข้ามาสู่จิตสู่ใจนะ ศาสนาคือคนนะคือใจคนนะ หลวงตาพูดอยู่ตลอด เมื่อใจคนเสื่อมจากศีลจากธรรมนั่นแหละเสื่อมจากศาสนา เดี๋ยวนี้หลวงตาเห็นแล้วนะ พระเราไปเป็นหมอผีก็มีนะเป็นคนทรงก็มี เดี๋ยวนี้มีคนทรงหมูเด้งแล้วนะ อันนี้เรื่องจริงนะ จัดพิธีกรรมทรงหมูเด้ง ว่ามันไปกันใหญ่แล้วนะมนุษย์เนี่ย นะ มันไปกันใหญ่แล้วนะ นะ โอ้โหทรงโดเรมอนอย่างเงี้ย เอาไปเอามากลายเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นบ้าเป็นบอไปแล้วตอนนี้นี่เขาเรียกว่าความเห็นวิปลาส นะความเห็นผิดนั่นเองความเห็นวิปลาสนะ ไปนับถืออะไรล่ะเล่นตามกระแสอยากโด่งอยากดังเนาะ บางคนก็โอ้ยเนี่ยใบหวย อ่ะ เป็นพระใบหวยเป็นผู้วิเศษเป็นผู้มีญาณคตังรู้อนาคตไปซะงั้นเนาะนี่มันผิดวิธี เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเราก็พูดว่าอริยสัจสี่อริยสัจสี่หมายถึงความจริงสี่ประการพระพุทธเจ้าประกาศความจริงสี่ประการนะ เรียกว่าอริยสัจสี่นะ ความจริงสี่ประการหนึ่งคือทุกข์ ให้รู้แจ้งในทุกข์รู้แจ้งในเหตุของทุกข์เนี่ยอันที่สองอันที่สามรู้แจ้งในความดับลงของทุกข์และค่อยรู้ว่านี่คือทางพ้นทุกข์ นั่นแหละเรียกว่าความจริงสี่ประการ เห็นไหมทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเห็นไหม นี่นะ เป็นอย่างนี้ศาสนาพุทธเรา เดี๋ยวนี้มันผ้ามัวไปกันใหญ่แล้วนะ นะ นะไปกันใหญ่แล้ว พระก็กลายเป็นผู้วิเศษวิโสไปนะ พระโยมไปนับถืออะไรก็ไม่รู้นับถือพญานาคนับถือต้นไม้ใบหญ้า นะ ไม่นับถือไม่น้อมนำเอารัตนตรัย เป็นแก้วสามประการที่พระพุทธเจ้าประกาศนั่นก็คือพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิเรียกว่าน้อมนำเอา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละนะ เป็นที่พึ่งอันเลิศอันประเสริฐที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี นี่ นะ เพราะฉะนั้น การรักษาจิตใจตัวเองให้มีศีลมีธรรม ปฏิบัติบูชานั่นแหละเรียกว่าเป็นบูชาอันเลิศอันยิ่ง นี่นะ อะไรจะมีคุณค่าอะไรจะประเสริฐประเลิศ เลิศ กว่านำศีลธรรมเข้ามาสู่จิตใจผู้คนนั่นแหละ คือนำศาสนาเข้ามาถึงจิตถึงใจคน
ตาขอเพิ่มเติมนิดนึงครับ จากคุณชาติดีจันโดครับ อยากถามหลวงตา พระถูกทำร้ายจิตใจ ทำไมคนถึงโหดร้ายแบบนี้กับพระครับหลวงตาครับ
ธรรมดา พระก็ไม่อยู่ในที่ตั้งของตัวเองอะเนาะ อะไรล่ะอโคจรอะไรล่ะไม่สมควรเนาะหลวงตาไม่ได้เห็นดีด้วย และก็ไม่ได้ว่าผิดว่าถูกนะ เราต้องดูด้วย นะ โลกมันก็โหดร้ายโลกของกิเลสมันก็ทำลายตัวของมันเองอยู่แล้วความเป็นอัตตาความเห็นแก่ตัวเมื่อเรารู้ว่ามันโหดร้ายนะเราก็ทำลายกิเลสจากจิตใจตัวเองเสีย ไม่ใช่ไปทำลายคนอื่นเนาะ การไปมุ่งหวังทำลายผู้อื่นไม่ใช่ศาสนาหรอกศาสนาไม่ได้สอนอย่างนั้น ศาสนาสอนเอาไว้ขัดเกลาตัวเองนะ ชำระกิเลสในใจตัวเองนะไม่ใช่ไปชี้หน้าว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูก ชี้ลงหัวใจตัวเองว่ามันผิดหรือมันถูกเนี่ยบัณฑิตคนพาลมันอยู่ที่นี่เนาะเพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกหรอกมันมีแต่ผู้รู้กับผู้หลงนะ และเมื่อรู้ว่าเขาหลงอ่ะนะ เราก็รู้ซะอย่าไป ใกล้ซะอย่างเงี้ยเนาะเรียกว่าปะทะปรมะเนาะ โลกมันก็เป็นของมันอย่างนี้เนาะ เราไม่รู้จักเองเราไม่รู้เองเนาะเราพยายามจะไปเปลี่ยนแปลงโลกไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะ การแก้ไขที่ดีที่สุดคือแก้ไขตัวเองไม่ใช่ไปวิ่งแก้ไขคนอื่นนะ แก้ที่ใจอย่าไปเที่ยวแก้ไขแก้ที่ใจตัวเองนี่แหละเนาะ นะเพราะฉะนั้นธรรมะเอาไว้ฝึกตัวเองเอาไว้สอนตัวเองเอาไว้พึ่งตัวเองไม่ใช่เอาไปเหยียบย่ำทำลายผู้อื่นเนาะเพราะฉะนั้น กิเลสอยู่ในใจเราชำระ ส่วนคนอื่นทุกข์เขาต้องดับเองแล้วล่ะจริงไหม คนจะฟังไม่ฟังมันเป็นเรื่องของเขานะ เราทำให้ดีที่สุดสร้างเหตุที่ดีที่สุดเมื่อเราเห็นพาเขาทำเหตุแล้วเขาเห็นดีเห็นงามว่ามันถูกต้องมันอะไรเขาก็จะเดินตามเราเองนั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นนะ การแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดคืออย่าเข้าไปแก้เลยแก้ที่ใจเรานี่แหละเนาะ เนาะ ก็ขอสาธุการด้วยธรรม ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ออกไปประท้วงบ่อยๆแล้วก็ต่อยกันบ่อยๆจะได้ออกทีวีอย่างนี้เขาสร้างเหตุเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่หลวงตาเนี่ยไม่เอาละกูกลัวเจ็บปาก เนาะเอาไว้ให้มันแตกตรงหน้าหนาวดีกว่าเนาะ เนาะอ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะชมิชันตุสัมเบปเรนตุสังกปาจันโดปรลโสยถามณีโชติลาโสยถาอภิวาดนาสิริสะนิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังสาธุ